และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปู
ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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 
ตอนที่ 13 ทีมรบไดโนเสาร์
ว้าวอัศวินหมูหล่อเฟี้ยวเลย
นั่นสิฉันอยากแปลงร่างได้บ้าง
พลัง
ห้าธาตุแปลงร่าง ว้าวในห้องเล็กมีคนด้วย
นั่นเหรอ ฮะ เฮ้ยลูกบอลคริสตัล
อันนี้
ขอบใจมากนะ
ทุกคนโอเคไหมบาดเจ็บหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ คราวหน้าฉันจะระวังให้มากขึ้นนะปุนปุน ทีมรบไดโนเสาร์ทรงพลังมาก
ทีมรบไดโนเสาร์พิทักษ์สันติรบไม่แพ้ใคร ทีมรบไดโนเสาร์
แอปบูตอนโดยสารรถต้องถือของให้ดีนะ วันนี้จะมีคุณหมอมาตรวจร่างกายให้ทุกคนจ้ะถ้าใครไม่สบายตรงไหนก็บอกคุณหมอได้เลยนะ
คุณครูแซนดี้พวกเราแข็งแรงค่ะ
โรงเรียนอนุบาลซันชาย ถึงโรงเรียนแล้ว สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถได้จ้า
เย่เย่เราถึงแล้ว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
ใช้ตาอีกข้างมองนี่คือตัวอะไร
เป็ดกาบกาบ ปลา
ดีมากไปยืนรอข้างๆก่อน
ใคร ฉันว่าเราควรทำความดีมากๆให้โลกรู้ว่าทีมรบไดโนเสาร์คือซูเปอร์ฮีโร่ นายคิดว่าไงอ่ะ
ดีเลยตามใจเลยหัวหน้าทีม
เชิญเด็กคนต่อไปหนูชื่ออะไรจ๊ะ
แครี่ค่ะ
ดีแครี่ถอดแว่นตาออกก่อนนะ
อ้าวทำไมแครี่วางแว่นตาบนพื้นล่ะเดี๋ยวก็ถูกเหยียบแตกหรอก
แล้วทำไงดีล่ะ
ถึงเวลาที่ทีมรบไดโนเสาร์ออกโรงแล้ว เราจะสร้างตำนานทีมรบไดโนเสาร์ให้เป็นที่จดจำ
หัวหน้าทีมขั้นต่อไปทำอะไร
ตายแล้วแพนดี้ที่น่ารักสายตาของเธอปกติแต่น้ำหนักไม่น่ารักเหมือนชื่อเลยนะปกติแล้วกินเยอะหรือเปล่า
เปล่านะฮะ
จำไว้นะอย่ากินขนมเยอะอ้วนเกินไปร่างกายมันจะไม่แข็งแรง
เพื่อสุขภาพของแพนดี้เราต้องทำลายขนมพวกนี้ทิ้งซะ บัลลี่
บัลลี่บัลลี่
มีของกินนะ <laughs> บัลลี่ตอนนี้นายคือซูเปอร์ฮีโร่แล้วตามพวกเราไปทำความดีกันเถอะ คุณหมอฮะจะกลับแล้วเหรอฮะ
ใช่แล้วจ้ะฉันต้องไปตรวจคนไข้คนอื่นต่อ
งั้นพวกผมจะช่วยเก็บของ
เอาสิคุณครูแซนดี้นักเรียนของคุณเป็นเด็กดีมากเลย
ใช่ค่ะพวกเขาคือทีมรบไดโนเสาร์
งั้นรบกวนทีมรบไดโนเสาร์ช่วยเก็บของทางด้านนั้นให้ฉันทีนะ
ทีมรบไดโนเสาร์
ทีมรบไดโนเสาร์รับรองภารกิจสำเร็จ
รับรองภารกิจสำเร็จ นี่คืออะไรเหรอ
กระเป๋าใบนี้ขาดรุ่งริ่งน่าจะเป็นพวกขยะนะเราเอาไปทิ้งก็แล้วกัน
ฉันจะเอาไปทิ้ง
บ๊อบบี้เสร็จหรือยังจ๊ะคุณหมอต้องรีบไปแล้วนะ
เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้ว
ขอบใจพวกเธอมากทีมรบไดโนเสาร์
ด้วยความยินดี
ด้วยความยินดี
เด็กๆทุกคนฉันไปก่อนนะ
ขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ ลาก่อน
คุณหมอ
ตอนนี้แม้แต่คุณหมอก็รู้จักทีมรบไดโนเสาร์
ครูแซนดี้คะ ทีมรบไดโนเสาร์แกล้งหนู
แกล้งผมเหมือนกันฮะ
ฮะ
พวกเขาเอาแว่นตาของหนูไปซ่อนทำให้หนูมองเห็นไม่ชัด
แถมพวกเขากินมื้อเช้าของผมจนเกลี้ยงกล่องเลย
พวกเธออาจเข้าใจผิดก็ได้นะ
พวกเขาทิ้งรูปภาพไว้เป็นหลักฐาน
บ๊อบบี้คาย มันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ฮะ นี่พวกนายเข้าใจเราผิดแล้วฟังฉันอธิบายก่อนนะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้พวกเราแค่อยากช่วยทุกคนน่ะไม่เคยคิดบูลลี่เพื่อนๆเลยนะ
เป็นอย่างนี้นี่เองแต่ถ้าฉันไม่ใส่แว่นจะมองอะไรก็ไม่ชัด
เมื่อกี้ฉันเองก็ไม่ได้กินมื้อเช้าที่อุดมด้วยวิตามินฉันหิวตาลายเกือบเป็นลมแน่
บ๊อบบี้คาย การช่วยเหลือคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีนะแต่จะช่วยใครเราต้องเข้าใจสถานการณ์และอีกฝ่ายต้องยินยอมนี่เป็นมารยาทและน้ำใจจ้ะ
ผมทราบแล้วฮะ
ต่อไปผมจะถามก่อนที่จะช่วยใครโปรดยกโทษให้ทีมรบไดโนเสาร์ด้วยนะ ฉันให้อภัย
พวกนายต่างทำความดีฉันจะเลี้ยงขนมพวกนายนะ
ฮัลโหลสวัสดีอ๋อคุณหมอเหรอคะอะไรนะเครื่องมือหายไปเหรอ กระเป๋าสีดำเก่าๆขาดๆได้ค่ะฉันจะช่วยหาเดี๋ยวนี้
แย่แล้วครูฮะผมคิดว่ามันเป็นขยะก็เลยโยนทิ้ง
ฮะทิ้งที่ไหนรีบไปเอากลับมา
หาเจอแล้ว
เฮ้ยแม่เจ้าที่จริงพวกเธอไม่ต้องหยิบเองก็ได้
ไม่ได้ฮะทีมรบไดโนเสาร์ทำผิดพลาด ก็ต้องนำกลับมาเอง
เด็กดีจ้าครูจะกดเรียกปูปูให้ช่วยส่งคืนนะ
เด็กๆประสบกับปัญหาอะไรเหรอ มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเหรอฮะคุณครูแซนดี้ปูนปูน
ปูปูคุณหมอกำลังผ่าตัดแต่ว่าลืมเครื่องมือเอาไว้เหตุการณ์เร่งด่วนมากครูอยากให้นายนำส่งคืน
เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
ขนส่งเครื่องมือแพทย์ช่วยคนป่วยเราควรเลือกโหมดรถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูปฏิบัติการปูนปูน คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
คุณหมอปูปูจ้ะรบกวนนำส่งเครื่องมือแพทย์คืนคุณหมอด่วนเลยนะ
วางใจได้ส่งมาได้เลยครับ
ทีมรบไดโนเสาร์จะไปด้วย
เป็นเพราะเราแท้ๆคุณหมอก็เลยไม่มีเครื่องมือใช้งานเราอยากไปขอโทษคุณหมอครับ
ก็ได้ขึ้นรถมาเถอะปูนปูน
คุณหมอปูปูครูฝากเด็กสองคนนี้ด้วยนะจ๊ะ
ผมจัดการเองคุณหมอปูปูออกเดินทางโลดปูนปูน ฮะทางนี้รถติดเราไปทางอื่นดีกว่า ลำบากแล้วทางนี้ก็รถติดนี่นะปูนปูน
แล้วจะทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องกังวลตอนนี้ฉันสามารถเปิดไซเรนได้แล้วล่ะ
ว้าวเท่ชะมัด
เลย
นั่นเป็นเพราะกฎหมายกำหนดไว้ว่าในกรณีฉุกเฉินถ้ารถดับเพลิงรถพยาบาลและรถฉุกเฉินต่างๆเปิดไซเรนแล้วรถคันข้างหน้าจะต้องหลีกทางขอบคุณทุกคนปูนปูน
เกิดอุบัติเหตุทางบก
มีคนบาดเจ็บ ฉันต้องรีบช่วยคนห้องของคุณหมออยู่ในอาคารกาชาดทางซ้ายนั่นแต่เครื่องมือคุณหมอยังอยู่ที่ฉันทำยังไงดี
คุณหมอปูปูฉันกับคายจะเอาไปส่งเอง
คุณหมอปูปูนายช่วยคนก่อน
เยี่ยมพวกเราสู้ๆนะ
ทีมรบไดโนเสาร์ออกเดินทาง
ไม่ต้องห่วงผมขอตรวจหน่อยนะครับปูนปูน
คุณหมอเครื่องมือมาแล้วฮะ
อ๋อดีจังเลย ลำบากพวกเธอแล้วรบกวนยืนรอตรงนี้สักครู่นะ
เป็นยังไงบ้างอะ
เรามาทันเวลา
คุณหมอกำลังรักษาอยู่
โชคดีพวกเธอนำเครื่องมือมาทันคนไข้ปลอดภัยแล้วล่ะขอบใจพวกเธอมาก
เหมือนที่ครูแซนดี้บอกเลยเราน่าจะสอบถามให้ชัดเจนแต่แรกก่อนนำของไปทิ้งผมเลยมาขอโทษคุณหมอฮะ
ขอโทษฮะ
รู้ผิดและปรับปรุงตัวคือเด็กดีหวังว่าต่อไปพวกเธอจะเป็นคนดีมีน้ำใจและคิดก่อนทำนะจ๊ะ
อยากทำความดีอยากจะเป็นฮีโร่ต้องมีน้ำใจคิดก่อนทำทุกคนจำไว้นะปูนปูน สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
คิดก่อนทำหมายความว่ายังไงเอ่ย หมายความว่าไม่ว่าจะทำอะไร เราต้องคิดให้ดีก่อนที่จะลงมือทำ โอกาสผิดพลาดก็จะน้อยลง อย่างเช่น แพนดี้อยากทานของว่าง ก่อนอื่นต้องคิดก่อนว่ามันสะอาดพอไหม ตัวเราทานได้มากแค่ไหน ของพวกนี้มีเจ้าของหรือเปล่าเป็นต้น ต้องรู้ชัดก่อนค่อยทาน เราจะได้ไม่ปวดท้องและกินอย่างอร่อย
เป็นแบบนี้นี่เอง ปูนปูน
<laughs> วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะ
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น